ครับรีวิวตัวผ้ากันไรฝุ่นนะครับ รีวิวนี้จะเป็นการทดสอบแสงนะครับ โดยการใช้ ตัวนี้นะครับอ่าเปรียบเสมือนแสงแดดแสงอาทิตย์นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ลูกค้า ดูไว้ว่าใกล้เคียงที่สุด นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทดสอบสองตัวเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนอ่ะนี่นะครับ ลองดูสีอ่อนนะครับ สีอ่อนนี่ก็คือการระดับหนึ่งนะครับ แสงจริงอาจจะไม่ได้จี้ขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็ระดับหนึ่งนะครับ มันก็คือเรื่องสีด้วย อันนี้สีที่เราจะใช้นะครับ กันประมาณนี้ โดยทั่วๆไปไม่ไม่มีปัญหานะครับ ลองดูนะครับ แต่ถ้า black out ตัวอย่างตัวนี้ black out นะครับ black out นี่ด้านหลังเป็นซิลิโคนเลยนะครับ ไม่ใช่ผ้าแล้วนะครับ black out ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอ้รุ่นเนี้ยมันก็เป็นรุ่น มันเป็นตัวแพงอ่ะเป็นผ้ารุ่น anti dust นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น กันไรฝุ่นนะครับ ก็คือฝุ่นจะไม่เกาะนะครับ คือเกาะน้อยจะบอกไม่เกาะเลยไม่ใช่เกาะน้อยนะครับ แล้วก็ลดการอมฝุ่นมากกว่าปกติถึงสิบเท่านะครับ